สวัสดีครับ ทุกคน วันนี้
เราไม่ได้จะมาไม่ด่าใคร
อ่าไม่ได้จะมาด่าใคร วันนี้ผมจะมา
เราจะ เปลี่ยนธีม
เล่าเรื่องผีครับ
ใช่ครับ
ซึ่ง มันเพิ่งเกิดเมื่อสดๆร้อนๆมาเลยครับ
อุ้ย insert insert หน้านะ insert หน้ากูนะ insert หน้ากู เอาใหม่มึงพูดใหม่มันเพิ่งเกิดขึ้น
อ่า มันเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อกี้นี้เลย
มึงเคยดูคนผีป่ะแล้วตอนนั้นฮะผมก็เห็นเส้นผมเขาจะมา insert หน้าพี่ป๋องแล้ว แล้วมันก็จะแล้วมันก็ทำหน้า slow motion อ่ะ เอออะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
อันนี้คือสไตล์พี่ป๋อง
ในอย่างงี้กูต้องมีแบบ
แต่ถ้าเกิดเป็นสไตล์
ซาวด้วยไหม
ใช่แต่ไม่มีมีแบบหนึ่งสไตล์ The Ghost Radio จะเป็นหุย
อุ้ย
เออมันจะ
<laughs> ชอบฟังเรื่องผีเรา
ชอบชอบชอบมากครับเรื่องก็ก็ฟังฮะ
อ๋อ อะไรครับ
เปล่าเรื่องผีฮะ
ผีอ่ะ
ล่าสุดไปเจอผีที่ไหนมาครับคุณโบ๊ท
คือปกติผมจะเป็นคนไม่ค่อยมีเซนส์เรื่องอะไรพวกนี้
ไม่ค่อยเจอสัมผัสเท่าไหร่เออ
ไม่ค่อยเจอสัมผัสแต่คือเมื่อล่าสุดเลยมาเนี่ย
หุยยัง
ยัง <laughs> กูยังไม่ทันเล่าเลย
เอาต่อต่อต่อล่าสุดหน่อยฮะ
ว่ามันคงเป็นเรื่องผีที่มัน
ลองลองก่อนมึงลองเล่าก่อน
กูอ่ะปกติอ่ะกูเป็นคนที่กลัวผีอยู่แล้ว
อ่ากลัวผีฮะ
อ่าแต่ว่าพอโตขึ้นอ่ะก็อาจจะเป็นคนที่อยู่คนเดียวได้แล้วแต่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับคือผมอาจจะเป็นคนที่ประเภทถ้าไปดูหนังผีหรือฟังเรื่องเล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยหัวสมองจะค่อนข้างเก็บมาคิดทีนี้มันมีคืนนึงอ่ะผมนอนอยู่คนเดียวตอนผมนอนเนี่ย
ไม่ฮะ ครับ
ผมก็หลับไม่มีอะไร
อือ
สักพักมีเสียงตึ้ง ผมตกใจละ
เออ
ว่าแบบ ผมมาเขาเรียกว่าภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่น
เออคือเรามึงตื่น
ตึ้ง ผมนี่แบบ ขนลุกละ
โอ้
ผมไม่เคยผมนอนมาเนี่ยผมยังไม่เคยได้ยินมาก่อน
เออ
ผมก็เลยรู้สึก เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น
เออมันมีอะไรฮะ
เออผมก็เลยลุกขึ้น
ครับ
ออกไปดูข้างนอก
โอ้โห
ก็ไม่มีอะไร
อ่าไม่มีอะไรด้วย
ไม่มีอะไร ผมก็เลยกลับมานอนต่อผมคิดว่าเฮ้ยตัวเองฝันไป
คิดไปเอง
คงไม่เออคิดเองคงไม่เกิดอะไรขึ้นหรอก
อืม
ผมก็เลยนอนอีก
โอ้ย
ผมก็เลยนอนอีก
เฮียนเฮียนเนี่ย
อืม ได้ยินเสียง ตึงตึง
อินเสิร์ตกูด้วยนะ
มันจะไม่ตลกกับมึงเนี่ยแหละ ทีนี้ผมก็เลยรู้สึกผวาละใจไม่ดีละ
อืม
ผมก็เอ๊ะมันมาจากประตูหรือมาจากอะไรตรงไหนหรือเปล่าวะ
เออ ใช่
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเหี้ย
ได้ยินไหม
ได้ยิน อยู่อยู่สองคนไอ้สัตว์ เฮ้ยสนุกเฮ้ย เฮ้ยไม่
เฮ้ยกูไม่สนุกแล้ว
ไม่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 ต้องถ่ายแล้ว
ทีนี้
เออ
ผมก็เลยลุกไปดูก็ยังไม่มีอะไร
ครับ
ผมแปลกใจมากคือแบบ มันไม่มันไม่มีอะไรเลยเออ
อ่า พอออกมาแล้วมันไม่มีอะไรแล้วยังไงต่อฮะ
ครับผมก็เลยตัดสินใจ เดินกลับเข้าไป
อืม
นะครับหยิบพระขึ้นมาห้อย
โอ้โห
จังหวะผมหยิบพระเท่านั้นแหละครับ
พระสงฆ์
พระสงฆ์
พระสงฆ์ห้อยไม่ได้เออ
ห้อยไม่ได้ จังหวะผมหยิบพระนะฮะ
ขวาปั๊บ
พอเอามาห้อย
เออ
ชิบหายแล้วฮะ
อะไรฮะ เห็นผี
ลืมพระ
อ้าวมีตะกอบเหรอ
มีแต่กรอบพระนี่ลืมไว้
เพื่อ
ลืมอยู่บ้าน
จริงไหมเนี่ย
จริง ผมนี่เหงื่อตกเลยแบบ
เชี่ย เชี่ย
เฮ้ยคือแบบเป็นประสบการณ์ที่แบบหลอนมากผมก็เลยนอน
อืม
ทันใดนั้นเองคืนนั้นนะครับ
อืม
ผมได้กลิ่น ลอยมา กลิ่นแบบเข้ามาตีจมูก
กินอะไรฮะกินทูบเหรอฮะ
กลิ่นมาม่า
ใครวะไอ้เหี้ย
<laughs> เดินออกไปพี่
พี่ทำมาม่า
ทำมาม่า
อ๋อเสียป๊อปไปเมื่อ
ตกใจไอเสียงตึงตั้งคือปิดประตูต้มมาม่าอยู่
เรา อ๋อโอ้
กูนี่หลอนเลย
เสียเวลาจริง
คือกลับมาไม่บอกปกติอยู่คนเดียวไง
เปลือง ไอคนที่ตั้งใจดูมึงเนี่ยน่าจะด่ากันเลย ไม่แต่ผมเล่าบ้างของผมนี่ของของจริง
<laughs> อ่า อ่า
คือมีช่วงหนึ่งอะผมไปอยู่หอแถวๆมหาลัยแล้วปกติผมไม่ได้อยู่หอคือผมเนี่ยไปกลับแต่ช่วงนั้นนะปีสี่แล้วโปรเจกต์มันเยอะมากรู้สึกว่ายังไงก็ต้องนอนหอแล้วคือรู้สึกว่าไม่ไม่ไหวแล้วมันเป็นหอที่อยู่ตรงข้ามมหาลัยแล้วก็เป็นหนึ่งในหอที่มีเรื่องราวเยอะถ้าใครไป
อืม
search ใน Google ก็จะเจอเจอทั้งในพันทิปอะไรต่างๆนี่คือมีคนหลายคนมาเจอมาก
เรื่องศาลา
ผม
<laughs>
เออมันก็เป็นหอผมก็ไปอยู่แบบคือผมไม่ได้คิดอะไรไงก็ไปอยู่มันถูกไงเออมันถูกมากนะมันถูกแบบเออก็ไปอยู่ฮะก็จ่ายเงินเรียบร้อยทีนี้ตอนแรกผมว่าผมจะได้ห้องโซนแรกผมได้ห้องโซนตึกสองซึ่งมันเก่ามาก
อืม อืม อ่า เก่ามาก
มันเก่าแบบมันเป็นผนังปูนที่แบบมีคราบน้ำอะไรแล้วอะ
แล้วห้องมีกระจกไหม
โต๊ะ ห้องมีกระจก
กระจกห้องบนเพดานมีกระจกไหม
เพื่อ
<laughs>
ห้องมันก็แบบใหญ่ใหญ่ระดับหนึ่งห้องโล่งๆฮะผมก็ไปไปนอนทีนี้สิ่งที่
อืม
เกิดขึ้นนะฮะคือนอนคืนแรกนะเฮ้ยโทษต้องบอกว่ายังยังแบบไปให้กลางคืนด้วย
อืม
เข้าไปในห้องนะประมาณห้าโมงไปไปหลับพักก่อนไงแบบเราขนของมาเยอะไง
อืม อืม
ผมหลับแป๊บนึงนะผมฝันว่าผมอยู่ในห้องนั้น ฝันว่าตัวเองอยู่ในห้อง ห้องนั้นเลยนะ เดินไปรอบห้องไม่เห็นอะไร ผมเดินไปที่ห้องน้ำฮะส่องตัวเองในกระจก เห็นผู้ชายอยู่ในกระจกสะท้อน
อันนี้ก็ฝัน
อันนี้ฝันเลยแล้วตื่นมา เปียกเลยฮะ ฝันเปียก
<laughs>
What the fuck แต่นี่เป็นเรื่องจริงเจอจริงสุดท้ายผมก็รีบไปซื้อธูปมาไหว้เจ้าที่เลยคือยังไม่ทันกลางคืนเลยแล้วกูแค่หลับไปแป๊บเดียวอ่ะเข้าฝันกูเลยอ่ะ
อ่า อ๋อ จริงเหรอ
อันนี้พูดจริงก็คือจุดธูปสามร้อยดอกเลยกะว่ากะให้มันถึงมันกลัวไม่ถึง
สามร้อยเหรอ <laughs>
พูดเล่นนะก็ไปจุดเก้าดอกนะครับไม่รู้จุดถูกด้วยแต่ว่าจุดไปเลยฮะก็คือไปเซเว่นซื้ออะไรนะมันจุดเรียบร้อยเลย
อืม อืม อืม
จุดเสร็จก็บอกว่ามาอยู่นะอะไรเงี้ย
ถ้าไม่รู้จริงๆอ่ะถามนี่ได้นะ
อะไรฮะ
หมอปลา
อุ้ยหมอปลาไม่ไม่ไม่รู้ฮะหมอปลาเอไอแม่งทุบศาลก่อน <laughs> เรื่องลี้ลับเนี่ยจริงๆมันอยู่กันทุกที่ฮะแล้วคือเล่าเล่ากี่ครั้งก็สนุกแต่ว่าเอาจริงๆฮะเรื่องที่น่ากลัวกว่าเรื่องผีฮะคืออะไรไหมฮะ
<laughs> อืม ถ้ามึงจะบอกว่าเรื่องฝีเนี่ย
ไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คือถ้าน่ากลัวกว่าเรื่องผีฮะ
ไม่ได้ ครับ
คือเรื่องเดียวเลยฮะ
ฮะ
เรื่องซาร่าครับยังไม่จบเลยฮะ
ผมเล่นไปแล้วนะ
ไม่กูเล่นกูเล่นก่อนเอ๊ะ
อ่ะ อ่ะมึงเล่นก่อนกูเล่นไปแล้วนี่
ยังมึงเล่นมึงมึงเล่นว่าอะไรวะ
ยัง กูเล่นว่าซาร่าไง
มึงเล่นตอนไหนมึงเล่นเหรอ
กูเล่นไปแล้ว
กูจำไม่ได้
<laughs>
<laughs> คือจริงๆอ่ะอยากให้ทางบ้านนะส่งเรื่องผีเข้ามาได้นะเดี๋ยวเราจะมาเล่าเล่าให้ฟัง
จริงเหรอฮะ
เออเรื่องผีคนไหนน่ากลัวฮะจะได้รางวัลนะคุณโบ๊ทจะส่งกรอบพระไปหนึ่งอันไม่ได้เหรอวะ
ไม่มีกูไม่มี
เอ้ามีกรอบพระป่ะ
ไม่มีบ้านไม่มีกรอบพระ
คุณโบ๊ทเนี่ยรับบริการรับอัดพระนะฮะน่วมเลยอัดกรอบพระ
อัดกรอบพระ
<laughs> ตานี่เขียวเลยทุกองค์
<laughs> บาปนะเราอะ
ถามว่านรกก็ตกไปไม่กลัวฮะตกไปเพื่อนเต็มเลยถ้าผมขึ้นสวรรค์นะไปเจอแฟนเก่าอะไรเงี้ยเป็นคนดี ยอมตกนรกดีกว่าเจอแฟนคนปัจจุบัน
อ๋อ ทำไมฮะ <laughs> ประสบการณ์จริงๆอ่ะของผมจะมีไม่ค่อยเยอะของเพื่อนผมจะมีเยอะ
ครับ
ก็จริงๆถ้าเพื่อนๆอยากฟังก็จะมาเล่าให้ฟังในในเทปต่อๆไป
ใช่ครับ
เรื่องวันนี้เราอยากจะมาแชร์เล็กๆน้อยๆเล่าสู่กันฟังเรื่องตลกเอ้ยไม่ใช่เรื่องผี <laughs> แต่มันดูเหมือนเรื่องตลกจังเลยวะ
น้อยๆฮะ เรื่องผี จริงๆบอกคนไทยนี่อยู่คู่กับเรื่องแบบลี้ลับมานานแล้ว
อืม
อย่างแบบจริงๆประเทศอื่นเนี่ยเวลาเขาต้องอนุรักษ์ต้นไม้อะไรเงี้ย
อืม
ต้องออกเป็นกฎหมายโอ้โหยุ่งยากมีกฎลงโทษอะไรเงี้ยของไทยง่ายมาก
ทำไง
มึงพันผ้าเจ็ดสีจบแล้ว
กัน
<laughs> ไม่มีใครกล้าไปโค่นไม่มีใครกล้าไปตัดรดน้ำรดน้ำไปทุกวันใช่นี่คือเบื้องต้นนะพันนะ
<laughs> ไม่กล้า ไม่กล้า พัน อืม
ถ้าพันแล้วไม่พอเอาม้าลายวางหนึ่งตัวเริ่มก่อนเริ่มแค่ตัวเดียวก่อนนะ
อ๋อ อ๋อ
สักพักเดี๋ยวจะมีทั้งไก่ทั้งอะไร
เริ่มมา
<laughs> เป็นการอนุรักษ์เออใช่
<laughs> อ๋อเป็นการอนุรักษ์อันนี้ก็เรียกว่าเป็นความเชื่อ
ใช่แล้วก็ถ้าอยากจะหารายได้ด้วยทุกวันที่สามสิบกับสิบสี่เนี่ยสิบห้าเนี่ยก็เอาแป้งมาโรย
โรยก่อน
ก็จะมาขูดกันเลยแล้วเราก็ขายหวยตรงนั้นนะ
อ่า <laughs> แล้วก็รอวันที่หนึ่งกับสิบหก
รอวันที่หนึ่งแล้วก็ทำใหม่การเล่นหวยนี่ผมเพิ่งรู้ว่ามันมีแบบสำนักใบหวยเยอะมากเลยไทย
มี
ใบแบบเยอะเยอะมาก
ที่ดังๆก็จะมีพวกแบบหวยไทยรัฐ
ๆสัก ศาลเจ้าพ่อเสือใช่ปะวะ
ศาลเจ้าพ่อเสือ
เกี่ยวปะไม่เกี่ยว
มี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 ศาลเจ้าพ่อเสือ
มีใช่ปะเฮีย มีศาลเจ้าพ่อโบ๊ทไหม
ไม่มี
เจ้าพ่อโบ๊ทนี่คือวิ่งเองเลยป่ะไม่
<laughs> แม่แม่นาคแม่นาค
แม่มณีมั้ง
ย่านาคย่านาคเรียกว่าย่านาคแล้วกันอ่าแล้วก็
อ๋อย่านาคย่านาคแต่ถ้าเกิดอยากได้ตังค์เยอะต้องไปแม่มณีเร็วฝาก
อะอะไรฮะ
ฝากซื้อซื้อหมื่นหนึ่งเนี่ยถอนมาได้หมื่นสองหมื่นสี่
อ่า อ้าวดีเนี่ยฮะ
เออใช่แต่ตอนนี้เขาพักถอนชั่วคราวนะอยู่ในคุก
อ่า
คนไทยไม่ได้งมงายฮะแต่ว่าเราเป็นคนที่อยากมีความหวังอยากมีความสุขอาจจะขาดความเชื่อมั่นในตัวเองบ้างอะไรเงี้ย
อืม อยากไหมคุณอยากไปแบบ
จะอยากรวยนะไปไหนไปหาแม่มณีเหรอ
ไป ไป นะครับ <laughs> ไปล่าท้าผีอะไรอย่างเงี้ยไหม
เฮ้ยเฮ้ยผมอยากนะเว้ย
จริงเหรอ
เออ
ได้ดิ
เฮ้ยจริงๆมันมีเครื่องวัดนะเว้ยเออเครื่อง อี เอ็ม เอฟ อ่ะมันขายใน eBay ไม่แพงนะสามร้อยกว่าบาทคือ
เห็นเลยเหรอเห็นเป็นเส้นเลยเหรอ
ไม่ไม่มันเป็นเครื่องอะ
<laughs>
ไม่มันเป็นเครื่องที่แบบวัดสนามพลังแม่เหล็กสนามพลังแม่เหล็กรอบตัวเราซึ่งมันจะวัดเฉพาะสนามพลังแม่เหล็กที่เปลี่ยนแปลงด้วยความรวดเร็วนั่นคือมันจะไม่ตรวจจับสิ่งที่ออกมาจากตัวเราเพราะมนุษย์เนี่ยก็ปล่อยแม่เหล็กเหมือนกันก็คือมันจะมีตัวเลขห้าอันอะไรเงี้ยไปดังตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยชัดแล้วอะไรเงี้ยซื้อได้ไม่แพงฮะมีเครื่องไว้คุยกับผีด้วยนะ
เออ อืม อื ม จริงเหรอฮะ
เออมันจะเป็นสัญญาณวิทยุมาแล้วก็ search ไปเรื่อยแล้วคุยกับเขาอะไรเงี้ย
คุยได้เหรอ
เออคุยได้แต่ว่าเวลาเจอผีต้องต้องพูดสองภาษาไทยอังกฤษอะเผื่อไม่รู้เขาเป็นคนประเทศไหนเงี้ยฮัลโหลฮัลโหลอะไรเงี้ยเออพูดไม่ชัดนะเขาบอก
อ้าวแล้วถ้าเขาพูดอังกฤษไม่ได้พูดไทยไม่ได้
โอ้ลำบากเลยต้องใช้ภาษามือ
<laughs>
เออฮัลโหลฮัลโหล จริงๆน่าน่าไปนะ
อืม
คุณโบ๊ทจะไปไหมฮะเราจัดไหมจัดล่าท้าผีไหม
อ่า จัดฮะ
ฮะ
ผมอะเป็นคน
ไม่ถามกูเลยเหรอ
ผมเป็นคนไม่กลัวเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะจัดทำรายการเรื่องพวกนี้ปกติไม่กลัวอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะต้องมีทีมงานช่างกล้องช่างไฟช่างอะไรผมจะเตรียมไปสักประมาณ
เออ ร้อยคน
ห้าห้าร้อยคน
<laughs> มึงจัดสัมมนาเลย <laughs> วางแบบไปถึงสุสานปั๊บคนอื่นเนี่ยตั้งไฟเราตั้งโต๊ะจีนก่อนเลย
เออ เอางั้นเลยเหรอ
ห้าร้อยคน
เออ
ตั้งเวทีนะ
จริงๆเราไม่ได้จะลบหลู่อะไรนะเราคือถ้ามี
เออ เราไปท้าทายอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่โดนนะโดนนะ
ใช่ไหมโดนเนี่ย
เออโดนยิ่งเราเคยเล่นเรื่องช่องส่องผีมา
โอ้โหนี่เออว่าใช่แต่จริงเราไม่ควรไปล่าท้าผีเนี่ยเราเราต้องไม่ใช้อุปกรณ์แปลกๆเว้ย
เออเออเรายิ่งจะโดนใหญ่เลย เออ เออ
เรานี่มีคุณเราต้องหาคนหนึ่งที่ที่มี sense ไปด้วยไว้สร้าง
เจ๋ง
story <laughs> จริงๆต้องมีหนึ่งคนเออ
เออ เออต้องมีหนึ่งคนติดต่อใครได้บ้างอ่ะอันนี้ไม่ล่ะอันนี้ไม่ล่ะเพิ่งคุยมาหมอกิจ <laughs> เอ้ยแต่หมอกิจบอกไม่
โอ้เยอะแยะ หมอโอ้ยโอ้ยหมอหมอกิจ หมอกิจบอกว่าไม่ค่อยอินเรื่องผีหมอหมอกิจดูดวงอย่างเดียวฮะจริงคุณโบ๊ทก็จะเป็นคนมี
เขาไม่เห็นเออ
sense ได้นะ
เซนอะไรฮะ
เซนแอนดรู เซนอะไรวะ
เซนอะไรวะ
เซนฟรังเซนโยเซฟคอนแวนต์ มีมีมีเซนเซลิก
อย่า เซน
เซนปีเตอร์สเบิร์ก
อะไรอีกอะดิ
อ้าวมีอะไร
เซนเซนเซย่า
อ่า
อ่าเซน
ได้ได้ เซนเอกสาร
อะไร
มีอะไรคอยนิดนึงอ่ะอ่ะได้สุดท้ายท้าย
ขออีกเหรอ เซน เซนดีกี
เพชรดิกกี้
เซน
เซนทรัล
เอ้ย
เล่นง่ายๆไง
เซนละศาสตร์
เซนละศาสตร์ละ
เซนละศาสตร์
ราชพฤกษ์ เส้นเส้นหนาเส้นใย
เซน อะไร
เส้นทึบห้ามแซง ไม่ได้เหรอ
อ๋อ
เออเริ่มเยอะเริ่มเยอะละมีอะไรอีกอ่ะ
รู้แล้วรู้แล้ว เซน มอย
เส้น เฮ้ยเสือ